วันนี้วันที่เท่าไหร่หรอก วันนี้วันที่ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้าเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่นี่เขาเรียกว่า ตอนนี้สักบ่ายโมงได้แล้วเนาะ ที่นี่เขาเรียกว่าลูกอะไร บ้านอะไร บ้านน้ำเกิม
บ้านน้ำงืม
บ้านน้ำเงิม อำเภอน้ำเงิม อำเภอน้ำเงิมว่ะ
อ่า
ใกล้ๆน้ำเทิงเนี่ย
โทรโข่งหรือ
ห่างจาก ห่างจากลาวไอ้ห่างจากเวียงจันทร์ประมาณสัก หกสิบกิโล
น้ำงึมน้ำมาน้ำอูน้ำเฮินน้ำสัน
นั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมง นั่งรถตู้เสียค่ารถตู้หนึ่งร้อยบาท
น้ำปากกระดิ่ง เซบังไฟเซบังเฮีย
นั่งมาสองคนเสียสามร้อยบาทได้ยังไง ค่ามาส่งที่บ้านอีกหนึ่งร้อย บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว นะ อันนี้ลูกๆหลานๆ อันนี้ตัวเกเรเลย เกเรที่สุด อันนั้นรูปหล่อแสดง อันนี้คนสวย อันนี้ลูกลูกลูก ลูกลี
มาดุมาเห่ายักษ์
กับลูกหง ลูกลีกับลูกหง
มาดุมา
อันนี้แม่พัด ชื่อที่บ้านชื่อ พวงคำเนาะ
มาดุมาเห่ายักษ์
เอาดูหน้าเต็มๆหน่อย